กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเราทงได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับแม่หน่อยอีกครั้งหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาครับเป็นงูเจ้าที่มาบอกเลขครับท่านผู้ชม3โตวครับ แต่เข้า2ตัวเนาะครับเนาะ90 90ครับงวดนี้ให้อีกแล้วครับท่านผู้ชมฝันเห็นแขว่าซั่นครับแขใหญ่เด้อครับท่านผู้ชม กัดแม่หน่อยเลือดอาบครับลากลงไปกินอยู่ในน้ำพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ แต่บ่เป็นหยังครับ รอดชีวิตมาได้ได้เลขมาอีก3ตัวครับ ชลวันไก่ทองแขใหญ่ตัวนี้สิมาบอกตัวใดเนาะครับเนาะแม่หน่อยนั่งถ่ายอยู่นี่แหละครับไปถามแม่หน่อยกันครับ สวัสดีครับแม่หน่อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแม่หน่อยสวัสดีค่ะ
แม่หน่อยคนอารมณ์ดีครับท่านผู้ชมน่ะ วังหันงูเจ้าที่มาบอกครับ FC เนาะมาบอก079ครับนี่ครับนี่ ตัดเลนก็ถือว่ามีโชคครับท่านผู้ชมงวดวันที่1เมษายนที่ผ่านมาเนาะครับท่านผู้ชม งวดนี้ครับวันที่16เมษายนฝันดีอีกแล้วว่าซั่น ฝันแนวไหนแม่หน่อยเว้าสู่ FC เพิ่นฟังหน่อยครับ
ฝันว่า อั่น จระเข้มากัดบัด
จระเข้
แม่น
อืม
จระเข้
แค่
จระเข้มากัด
แค่เลยบ่ครับ
แค่เลยมากัด
ใหญ่บ่แค่นี่
ฮ้วย
ตัวซ้ำใด
มันก็สิ หั้นแหล้วล่ะกกยูงกกน่ะ
อู้โกกยุ่งใหญ่เด้ครับ FC
กกบ่ กกบ่ได้ปลายมันกกนั่นน่ะ
โอ้ยซ้ำตัวซ้ำคนบ่ตัวใหญ่กว่าคนบ่ตัวนั้นน่ะ
แม่นแม่น จั่งใดจั่งหลายหลายหลายมา
อืม
มากัดคนคาบไป จั่งใดก็บ่ ดึงไปจั่งใดก็บ่ออก
ครับแม่หน่อยนี่บ่
แม่น คาบจั่งใดก็บ่ออก
ครับ
ดึงเท่าใดก็บ่ออก
ครับไสล่ะแม่หน่อย
คาบเบิดโตเลยไปโลด
ครับบ่ตัวแกลงไปกินในน้ำเลย
แก่ลงไปกินน้ำเลย
ตายๆๆแกลงไปกินในน้ำ
แก่ลงไปกินในน้ำเลย
อืม
จั่งใดจั่งเป็นแนว จั่งใดก็บ่ออก อาบจั่งใดก็บ่ออก ร้องใส่คนก็มาช่วยแหน่ช่วยแหน่เขาก็บ่มาช่วยเรา
ครับ
ตายเดะกูสิเฮ็ดแนวนี้ว่าซั้น ไปทางใดก็บ่ออก ไปทางใดก็บ่ออกว่ะ
ไปเฮ็ดหยังล่ะจังเจ้าจึงไปเจอจระเข้นี่แหมครับ
ไปสอน
ไปสอนกุ้งอีกโอ้ยสูตรเก่าอีกครับ
แม่น <laughs> ไป
FC
สอนกุ้ง
ค่ะ
อย่าไปเด้อบาดนี้เด้อมองเจอพญานาคต้องไปสอนกุ้งนี่
แม่น ไปสอนกุ้งกำลังสิลงน้ำ มันก็บ่จั่งใดมันคือบ่หลายจั่งมาคาบกับโลด มันคาบไปเบิดโตเลย
ลากไปเลย
ลากไปเลย
ไปมองไปสอนกุ้งนี่ก็เจอพญานาคเลยนั่น
แม่น ไปหม้องเดียวกันน่ะโลด
ปิ ปิงใหญ่3ตัวกัดอีปิก็อยู่หั่นเด้
แม่น
ไปเจอแขก็อยู่หมองหั่นเด้บาดนี้โอ้ย
แม่น มันก็ เฮ็ดจั่งใดเป็นแนวนี้
คักๆคือเป็นแนวนี่แม่หน่อย
ไหนก็บ่ออก ไปจั่งใดก็บ่ออก สิเฮ็ดจั่งใดแนวกูสิออกได้จั่งสิเมือฮอดบ้าน
เป็นจังได๋สิครับจังออกบาดนี้
ไปบนแล้วโลด ซอยแหน่ เอิ้นหาคน
เอิ้นหาคน
ไคแหน่แต่มีคน ไคแหน่แต่มีคนมาผู้หนึ่ง
ครับ
ผู้ชาย
ผู้ชาย
แม่น
ครับ
มาซอยแหน่ ฮ้องก็ซอยแหน่ ซอยแหน่ จะได้ ก็ได้เข้คาบลงน้ำว่าซั่น
ครับ
เอาจั่งใดแล้วเขาได้ปืนยิงจั่งใดแล้วบ่จัก ยิงก็บ่ออก ตายคู่ดูในหั่น เจ้าของอันนี้ เจ้าของรอด
แค่ตาย
แม่น เจ้าของรอด
เออ ครับ สุดยอดอยู่ ใช่อยู่ บ่ลากแม่หน่อยลงไปกินในน้ำแฮง
เจ้าของมันรอด ไปลาตัวเจือ มันคนรอด
อายุ 51 ปีเนาะแม่หน่อยเนาะ
แม่น 51 ปี
อายุแม่หน่อยนี่ 51 ปีเด้ FC
แม่น
เอ้า เข้าเรื่องเลยแม่หน่อยครับ เห็นเลขตัวใด เห็นเลขตัวใดครับ
ดึงออกมาจั่งใดจั่งใด มัน 6 648
648
แม่น
อ้าวครับ เห็นอยู่ในไส
เห็นนี่ปากมันเลย
ปากแค่เลย
กับลิ้นมันเลย
ปากกับลิ้นแค่เลย
แม่น
มีเลือดติดอยู่ในหั่นบ่
เลือดติดหั่นเลย
เลือดแม่หน่อยน่ะเนาะ
แม่น ก้อนเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นก้อนออก
648 ครับ
648
สองตัวเห็นบ่ครับ
648
สองตัวเห็นบ่
บ่ เห็นแต่สองสามตัว
เห็นแต่สามตัว
เห็นแต่สามตัว
648 ครับ งวดวันที่ 16 เมษายนเนาะ อายุ 51 ปี
แม่น
บ่ต้องไปแปลยากกับแค่เลยครับ
แม่น
เอา FC เป็นผู้ที่ฝันแม่นครับ งวดที่ผ่านมา 90 ก็แสนแตกแล้วครับ
แสนแตก
<laughs> แสนสาหัส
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 กลับกันนิดหนึ่ง โอ้ย นี่ คันถ้าแม่นตัดเล่นนี่ งูเจ้าที่ตัวครับ FC งูเจ้าที่มาบอกเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
แม่น
จังไดอีกครับบาดนี้
เบิดละผู้ใดละ
ซ้ำนี่
ซ้ำนี่อะ
ฝันสั้นๆ ซ้ำนี่
ซ้ำนี่ ซ้ำนี่ล่ะ
เอาครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจังสิมาติดตามไปฝาก FC อีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมเนาะ กำลังต้นวิกก็ถือว่าเป็นเรื่องดีละที่ได้ตัวเลขนะครับแม่หน่อยเนาะ
แม่น
ครับ เอาให้แม่หน่อยไปพักผ่อนครับ ขอบคุณที่ไลฟ์ครับแม่หน่อย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ค่ะ แม่หน่อย
ครับผม แต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำเด้อครับ ไปรับชมเบิ่งตัวเลขกันครับ ครับผมท่านผู้ชม ตัวเลขของแม่หน่อยครับท่านผู้ชมเนาะ ขอให้มีโชคใหญ่ต่อเนื่อง 3 ตัวแตกครับ FC 648 648 ครับ อายุแม่หน่อยเนี่ย 51 ปีครับท่านผู้ชม งวดวันที่ 16 เมษายน พ.ศ. 2567 ครับ ขอให้มีโชคใหญ่กับแม่หน่อยครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกศิลา FC ไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ เฮงๆ รวยๆ ครับ แต่อย่าเพิ่งไปไสครับ FC มื้อนี้ครับ มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝาก FC ครับ ไปรับชมเบิ่งของดีกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เกจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถืกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถืกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ